คอยเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง Let's go on, let's go on, let's go on. ขอเสียงดังๆให้พรทิพา A1C
โอเค เพลงนี้ก็มอบให้กับคนที่ไม่ค่อยสมหวังในเรื่องความรักแล้วกัน Let's get it man โอเค ช่วยกันนะทุกคน
พร้อมกันพร้อมกัน
ไอ้คนอย่างฉันมันจะไม่รักใครเป็น หัวใจของฉันมันเป็นเหมือนดังไฟเย็นครั้งแรกที่เธอสัมผัสมันอาจจะควบคุมใจแล้วมันก็หนาวเหน็บ ไม่รู้มันเป็นเพราะเหตุใดจริงๆไม่ว่ากี่ครั้งและกี่คราวรักใครอีกคนมากกว่าเรา ฉันภาวนากับหมู่ดาวอยากให้มีสักคนที่อยู่ยาวเฝ้าภาวนา to the moon ร้องไปบนเสียงออโต้จู ฉันยังไม่เข้าใจเลย ฉันก็แค่รักเธอโนไม่เคยรักเลยทำให้ตอนนั้นไปฉันไม่ร้องไห้โทรมาไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปเริ่มอยู่คนเดียวไปจนวันตายความรักคงไม่นาน ฉันแค่อยู่กับความอ้างว้างมันไปอย่างนี้ โอ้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 เรื่องว่าเธอก็ไม่มีหัวใจอาจจะใครเขาพูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายามแต่มันทำไม่เท่าไรก็ไม่มีใครเข้าใจและลงไปข้างในมันทรมานที่ได้แต่ปล่อย ปล่อยจะเป็นของคนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี้ โอ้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  ร้องได้ช่วยกันนะทุกคน รักเอ๋ยรักเป็นเช่นไรช่วยบอกฉันทีทำไมจึงเจ็บหรือดีในทุกทุกทีเศร้ามองอารมณ์รักเอ๋ยรักรักเป็นเช่นไรช่วยบอกฉันหน่อย อย่าปล่อยให้ฉันนั้นคอยใจลอยกับรักอย่างนี้ฉันแค่รักเธอดูไม่เคยรักเลยทำให้ตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้เธอมาไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปเรื่องอยู่คนเดียวไปจนวันตายตอนนั้นมันคงไม่นานฉันแค่อยู่กับความอ้างว้างมันไปอย่างนี้ โอ้โอ้โอ้เรื่องว่าเธอก็ไม่มีหัวใจอาจจะใครเขาพูดกันแต่รู้บ้างไหมฉันพยายามแต่มันทำให้เท่าไรก็ไม่มีใครเข้าใจและลงไปข้างในมันทรมานที่ได้ปล่อย ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี้ อ๋อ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  อ๋อ ไป วันนี้ใครไม่สมหวังในความรักไม่เป็นไร ขอเสียงให้เพื่อนตัวเองหน่อยได้ไหมที่อยู่ข้างๆเราวันนี้ เธอแค่ไม่รักเธอแล้วไม่เคยรักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้เมื่อมันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปเรื่องอยู่คนเดียวไปจนวันตายความเป็นนั้นก็คงไม่นานฉันก็แค่ต้องอยู่กับความอ้างว้างมันไปอย่างนี้ อ๋อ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 หรือว่าฉันมันไม่มีหัวใจอยากให้ใครก็พูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายามฉันทำเป็นเท่าไรก็ไม่มีใครเข้าใจแต่ของปากข้างในมันทรมานดีแล้วที่ปล่อย ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี้ อ๋อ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  อ๋อ
Hey, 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 hey.
Let's go, let's go.
สวัสดีครับ Facebook Live Trader Trade Trader Talk Power by IUX นะครับกลับพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้วันที่ 2 เมษายน 2568 นะครับ ก็จะเป็น วันพระราชสมภพนะครับของสมเด็จพระเทพนะครับ ก็เข้าสู่เดือนเมษายนแล้วนะครับ อีกประมาณสัก 2 สัปดาห์เราก็เข้าสู่ช่วงของอะไรอะ เทศกาลปีใหม่ไทยแล้วนะครับ เทศกาลสงกรานต์นะครับ ยังไงก็ช่วงนี้นะครับเตรียมตัวนะครับ เทรดเก็บเงินเก็บทองนะครับ จะได้ไปเที่ยวกันอย่าง สบายใจนะครับ ได้เรียกกัน สักหน่อยนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวนะก็มีเรื่องของความสะเทือนใจอะไรต่างๆนะครับ ยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามา late ประมาณนิดนึงนะครับ ก็ประมาณสัก 4 โมงนิดๆนะครับ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ เราเริ่มนะครับ วันนี้เราก็ agenda หลักนะครับ เราก็จะติดตามเรื่องของราคาทองคำเนาะเมื่อวานเนี่ยราคาไม่ได้ขึ้นไปนะครับ สร้างจุดสูงสุดใหม่นะครับ ราคาเป็นเคลื่อนที่เป็นลักษณะของแท่งเทียนที่ยังไม่ได้เลือกทิศทางนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มนะครับ ถ้าเราดูกรอบเวลาเล็กๆนะครับ 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเกิดการย่อตัวซะด้วยซ้ำนะครับ ยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามกันนะครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับ คนละ1แชร์โพสต์เป็นสาธารณะนะครับ เป็นกำลังใจนะครับให้ Forex Review นะครับ รวมถึงนะครับ ผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับ Broker IX นะครับ Broker มาตรฐานสากลนะครับ ภายใต้ FSCA MISA นะครับ แล้วก็ FSC นะครับ โทษทีนะครับ ASIC นะครับ ASIC FSC แล้วก็ FSCA นะครับ วันนี้นะครับข่าวหลักๆนะครับเป็น ADP Non Farm Employment นะครับดูเดี๋ยวขอดูข่าวเมื่อวานนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับผมดูข่าวจาก investing.com อยู่นะครับ ข่าวเมื่อวานก็จะเป็นตัวหลักๆของสหรัฐอเมริกานะครับ ISM Manufacturing PMI นะครับ 49.0 เดี๋ยวผมขออนุญาตลดโทนเสียงผมลงนิดนึงนะครับ เสียงผมเริ่มกลับมาแหบอีกแล้วนะครับ เริ่มเจ็บคออีกแล้วนะครับ แล้วก็3ทุ่มเมื่อวานเช่นเดียวกันนะครับ ISM Manufacturing Price นะครับ 69.4 นะครับ JOLTS Job Opening นะครับ 7.568 เมกนะครับ ก็วันนี้นะครับดูข่าวอีกนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ดูข่าว 3 ดาวและ 2 ดาว ความผันผวนในระดับกลางนะครับ แล้วก็ความผันผวนในระดับสูงนะครับ สวัสดีครับคุณรัชชัยนะครับ แชร์ด้วยนะครับ รบกวนนะครับ ขอบคุณมากครับ คุณรัชชัยก็ติดตามมาอย่างยาวนานนะครับ วันนี้นะครับโอเค เดี๋ยวขอสแกนดูก่อนนะครับ สแกนดูไม่มีข่าวมี ทุ่ม 15นะครับ1ทุ่ม15นาที ADP Non Farm Employment Change นะครับ ก็จะออกมาก่อนนะ ก็ตัวนี้จะเป็นฝั่งของหน่วยงาน ADP นะครับ จะออกมาก่อนฝั่งของตัวแรงงานของสหรัฐอเมริกาที่จะออกในวันศุกร์ที่ 4 นะ วันศุกร์ที่ 4 นะครับ วันเสาร์ที่ 5 ก็เป็นวันสอบเข้าของเด็กม.1 นั่นเองนะครับ ช่วงนี้ผมก็โฟกัสอยู่กับเรื่องของการสอบเข้าของบุตรชายเช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มี ADP Non Farm นะครับ ไปติดตามกันทุ่ม 15 นะครับ แล้วก็ช่วงกลางคืนนะตี 2นะครับ จะมีนะครับที่ดูเมื่อวานจะมี President Donald Trump นะครับ จะมี speech หรือว่ามีพูดนะครับ ผมไม่รู้พูดที่ไหนจะพูดอะไร พูดเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนตี 2แต่ว่ายังไงนะครับ ถ้ามี position ยังไงก็บริหาร position นิดหนึ่งนะครับ อย่าไว้วางใจแกนะครับ อย่าไว้ในทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเองนะครับ คบไม่ได้นะครับ คนคนนี้นะครับ โอเคนะครับ ข่าวจาก investing.com เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันนะครับ ก่อนไปดูกราฟนะครับ ขออนุญาตนะครับท่านที่สนใจการเทรดนะครับ forex ทองคำน้ำมันพลังงานคริปโตเคอเรนซีหุ้นต่างประเทศนะครับ คลิกที่ลิงก์อยู่ในแคปชั่นของไลน์นี้ได้เลยนะครับ เปิดตัวเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ iux.com/th นะครับ ท่านจะได้สัมผัสประสบการณ์การเทรดที่เหนือกว่า ด้วยข้อเสนอที่ดีกว่ามากมายนะครับ ลดต้นทุนให้ต่ำลงนะครับ เพิ่มโอกาสในกำไรให้ดีขึ้นนะครับ เทรดด้วย spread ต่ำนะครับ ทองคำ 0.4 pip นะครับ คู่เงินหลักนะครับ EU GU 0เพียงเท่านั้นนะครับ BTC ประมาณ 100ถึง120 นะครับ มีอะไรอีกนะครับ มีโปรแกรม Lot Back นะครับ ยิ่งเทรดมากคือกำไรเข้าพอร์ต มี spread ต่ำที่สุดในโลกนะครับ 0.0 pip ไม่มีต่ำกว่านี้อีกแล้วนะครับ ยกเว้น spread ติดลบนะครับ ซึ่งไม่มีนะครับ ไม่เหมือนอัตราดอกเบี้ยนะ อัตราดอกเบี้ยยังมีติดลบนะครับ สวัสดีครับ คุณสุรชาติ คุณรัชานะครับ Standard นะครับ มีบัญชี Standard Standard Plus บัญชีรอบัญชี Pro นะครับ มีฟรี swap ไม่มีค่าคอมมิชชั่น วันนี้วันอะไร วันพุธนะครับ เทรดกับ IUX เนี่ยก็ เป็นยังไงครับ Zero Swap Fee นะครับเทรดแบบไม่มีค่า swap เลยนะครับถือออเดอร์ข้ามคืนนะครับยังไงเนี่ยไปเลือกใช้บริการกันได้นะครับโอเคนะครับเราไปดูครับผมเริ่มเสียงกลับมาเสียงดังอีกแล้วนะครับพอพูดแล้วมันห้ามตัวเองไม่ได้เลยนะครับ เมื่อเช้านะก็ มีไอเดียหนึ่งไปนะครับก็โดยรวมนะก็ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราก็เริ่มเห็นโครงสร้างประมาณหนึ่งแล้วนะครับสำหรับพฤติกรรมราคาทองคำนะครับเดี๋ยวเราไล่ดูกันมาเรื่อยๆก่อนนะครับเมื่อเช้ากราฟผมหายนะตอนนี้ผมได้กราฟเอามาผมอาจจะต้องอัปเดตอีกสักรอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็คงจะโฟกัสเรื่องของทองคำนี่แหละนะครับว่าน่าจะไปยังไงต่อนะครับ ก็ไล่ลงมาเลยนะครับวันนี้ผมอาจจะไปเร็วๆนิดนึงนะครับกรอบเวลา รายสัปดาห์นะครับเราก็ สัปดาห์นี้นะมีการ เปิดแก็บขึ้นนะครับแล้วก็มีการย่อลงไปประมาณ 3,075 นะครับโดยรวมเนี่ยก็ เมื่อวาน จุดสูงสุดตลอดกาลนะครับที่เขาทำได้นะครับ 3,149 ก็ประมาณ 3,150 นะก็จุดที่ผมมองไว้นะประมาณสัก 3,200 นะครับเดี๋ยวติดตามดูกันต่อนะครับว่าในช่วงที่มันมีตัว Non-Farm เนี่ยนะครับสัปดาห์นี้มันเป็นไปได้ที่จะถึง 3,200 ไหมนะครับราคาเนี้ยก็อยู่ในโครงสร้างตัวนี้เนาะขึ้นมานะครับ consolidate ในรูปกรอบสามเหลี่ยมนะของกรอบเวลาในสัปดาห์แล้วก็ขึ้นนะครับ ไปดูนะครับตัวกรอบเวลารายวันกันนะครับ รายวันนะครับดูโครงสร้าง Bollinger Band ก่อนนะครับ รายวันนี้ก็ BB นะครับ BB Middle Band เรานะครับ SMA 20 นะครับอยู่ประมาณ 3,015 ตรงนี้ก็เป็นแนวรับหลักเลยนะครับจุดนี้ราคามีการเบรกขึ้นไปแล้วก็ test แล้วก็ยืดต่อนะครับ Upper Band รายวันอยู่ 3190 นะใกล้ๆเคียง 3200 นะครับ 3200 นี่มาจากโครงสร้างตัวนี้เนาะที่อธิบายไปนะครับ 3200 นะครับตอนนี้ผมก็ repeat ซ้ำบ่อยๆนะครับให้เราเห็นด้วยกันนะครับนี่คือโครงสร้างของขาขึ้นนะครับน่าจะขึ้นได้นะครับ 3,200 นะครับสวัสดีครับคุณดิษฐิพงศ์นะครับ เมื่อวานนะครับกรอบรายวันตอนนี้นะครับอาจารย์ครับมันขึ้นราคามันเข้าสู่โซน overbought แล้วนะครับใช่ครับตอนนี้อยู่ประมาณ RSI อยู่ประมาณสัก76 77นะแต่ว่า จริงๆเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยมัน overbought เนี่ยราคาอาจจะย่อมาพักสั้นก่อนแล้วก็ยืดต่อได้นะครับการพักสั้นอาจจะเป็นแบบไหนนะครับพักสั้นก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะปึ๊บนะครับลงมา test เส้นปะแถว 3,090 นะครับแล้วก็ยืดต่อนะครับนี่คือการพักสั้นนะครับไม่ใช่ เขาเรียกว่า major retracement นะครับ ตรงนี้เป็นแค่ minor หรือว่าการ พักตัวนะครับระยะสั้นเท่านั้นนะครับ นี่คือลองติดตามต่อนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยราคานะครับ ตอนนี้มันเริ่มอาจจะชะลอตัวฟอร์มตัวเป็นลักษณะคล้ายๆสามเหลี่ยมนิดนึงนะครับ ยังไม่มี high ใหม่แล้วก็ยังไม่มี low ที่ต่ำกว่าเดิมนะครับ เริ่มฟอร์มในกรอบ 4H เนี่ยเริ่มจะเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณสุรางนะครับ อากาศร้อนสะใจดีนะครับ โอเคนะครับสะใจตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องแอร์นะถ้าไม่แอร์นี่ไม่ไหวเลยนะครับ ช่วงนี้หน้านี้นะครับ กรอบรายวันมีอะไรให้เราพิจารณาอีกไหมนะครับ ไม่มีนะครับ ก็บอกได้แต่เพียงว่ารับหลักของเรานะครับรายวันตอนนี้อยู่ประมาณ 3,015 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ สูงกว่านั้นก็จะต้องเป็นแนวประมาณนี้เนาะก็ แนวเส้นปะซึ่งราคาเนี่ยมันทะลุมาเมื่อวันจันทร์ก็คือ เปิด gap ขึ้นมานะครับพอเปิด gap ขึ้นมาเนี่ยก็ยังยืนอยู่เหนือโครงสร้างเส้นประเส้น 75% ตรงนั้นต่อนะครับBB นะครับ BB ก็ เดี๋ยวต้องดูนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะเลือกกระชากขึ้นนะครับกระชากขึ้นก็คือจุดนี้กระชากขึ้นบนเนาะ ปึ๊บนะครับแบบนี้ไหมนะครับหรือถ้าไม่กระชากลงนะครับก็ดึงหัวเราลงนะครับก็จะลงไปหาประมาณเส้นประนะครับนี่คือความเป็นไปได้ของกรอบเวลาสัปดาห์นะครับโดยรวมยังมองคล้ายๆเดิมอยู่นะว่า 3,200 เนี่ยเลขในใจผมจะว่าน่าจะถึงนะครับคุณอิทธิพงศ์บอกว่าบ้านผมยังหนาวอยู่เลยครับอยู่จังหวัดอะไรครับแนะนำด้วยนะครับเผื่อจะไปพักผ่อนนะครับในช่วงวันหยุดอะไรต่างๆนะครับใกล้ได้หยุดแล้วนะครับส่วนตัวผมใกล้ได้หยุดแล้วนะครับ ใกล้จะปลดแอกแล้วนะครับตอนนี้ก็หลังจากจำศีลมานานนะครับ กรอบเวลารายสัปดาห์นะครับไล่ดูไม่กรอบเวลาราย4ชั่วโมงนะครับดิวดาวมาดูกันต่อนะก็ช่วงนี้นะครับโครงสร้างกราฟในขณะเดิมนะครับ ที่ผมบอกมันเป็นโครงสร้างขณะนครพนมว้าวติดแม่น้ำโขงด้วยใช่ไหม มีท่านโค้ชครับโค้ชของเทควันโดที่ผมติดตามอยู่นะครับเขาอยู่นครพนมนะครับก่อนช่วงอะไรเย็นๆเขาก็ไปปั่นจักรยานแถวๆริมแม่น้ำโขงนะครับกรอบสามเหลี่ยมนะครับเราเห็นแล้วนะในกรอบเวลา4ชั่วโมงนะครับตรงนี้นะครับ ราคาเนี่ย หลังจากที่ขึ้นไปทำไฮสูงสุด3149เกือบ3190นะเกือบ3150นะเมื่อวันอังคารที่12ก็คือเที่ยงเมื่อวานนะตอนนี้มาฟอร์มตัวในรูปแบบของสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมนะครับผม bias ทางไหนนะครับโดยรวมเนี่ยถ้าเป็นลักษณะของเทรนที่มันเทรนก่อนหน้าเป็นเทรนขึ้นแบบนี้ผมก็จะ bias ในทิศทางขาขึ้นเนาะก็ต้องลุ้นนะว่ามันจะเบรกตัว symmetric triangle นะครับสามเหลี่ยมด้านเท่าตรงนี้ขึ้นทางด้านบนได้ไหมนะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูกรอบ CS นะครับสิ่งที่ผมจะดูประกอบกันนะครับซึ่งถ้าติดตามผมมา โดยตลอดนะครับผมก็ดูอยู่ 2-3 อย่างนั่นแหละนะครับอันแรกดู BB นะครับเป็นตัวคัดกรองเทรนนะซึ่งไอการคัดกรองเทรนของเราเนี่ยนะครับ ราคาเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะ ชี้ชะผมให้ชี้ชะนะครับชี้ชัดนะเมื่อก่อนมันมีตลกนะชี้ชะนะครับ นี่คือราคาถูกพยุงด้วยเส้น BB Middle Band หรือว่า EMA SMA 20 นะเส้นสีดำเนี่ยของกรอบเวลา 4H ราคาเทรดอยู่เหนือตรงนั้นนะครับแล้วก็ราคาขึ้นไปลงมา test ครั้งแรกตรงนี้นะ ช่วง 2 ทุ่มของ เมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็แท่ง 8 โมงเช้าของวันนี้เนาะขึ้นไป test ตรงนั้นนะครับจุดที่หลุดลงมาเมื่อวานนะเมื่อวานเนี่ยแท่งนี้นะแทนที่จะขึ้นมันดันลงซะได้นะครับตอน 2 ทุ่มนะครับข่าวมาพาลงนะครับแต่ว่าพาลงไปนะครับมันลงไปแถวแถวเส้น speed line เส้นประนะครับเมื่อวานบอกไว้ประมาณ 3,011 3,010 เนาะมันลงไปต่ำกว่านั้นประมาณ 5 เหรียญก็ยังอยู่ในวิสัยอยู่นะครับแล้วมันก็ดีดกลับมาแถว 3,133 ได้นะครับแต่ว่าไม่ผ่านนะครับตอนเช้า 8 โมงแท่ง 8 โมงขึ้นไปไม่ผ่านแล้วก็ย่อลงมาใหม่นะครับแท่งตอนเที่ยงนะครับกลับลงมา test ตัว SMA 20 หรือว่า BB Middle Band อีกนะครับแล้วก็ยังไม่มีให้ใหม่นะครับกลายเป็นว่าตอนนี้อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมตัว Symmetric Triangle สีเขียวๆตรงนี้เนาะนะครับ ดู EMA อีกนิดนึงนะครับ EMA นี่เห็นชัดเลยนะครับราคาพยุงด้วยนะครับตอนนี้นะครับ ต่อให้แผ่นดินไหวมันก็ไม่เซนะครับยังไม่เซเพราะว่ามันถูกพยุงด้วยตัว EMA 20 นะครับรับราคาได้อยู่นะครับรับราคาได้อยู่หมายไฟไม่ยังไงมันอาจจะลงอีกก็ได้นะเพราะมันเป็นสามเหลี่ยม Symmetric Triangle อาจจะลงมา test เส้น EMA สีเขียวแล้วก็ยืดไปอีกนะครับติดประมาณนี้นะครับก็ดิ้นดิ้นนะครับเหมือนมีสามเหลี่ยมปากแคบลงนะครับสุดท้ายมันจะต้องระเบิดนะครับไปทางใดทางหนึ่งนะครับระเบิดไปแบบนี้นะครับขึ้นด้านบนนะครับหรือระเบิดลงด้านล่างระเบิดลงด้านล่างนะครับถ้าจะให้เคลียร์ให้ชัดเจนนะควรจะทะลุ 3,112 ลงมาก่อนนะครับถ้ามันระเบิดลงล่างนะเราอาจจะต้องใช้ การกลับขึ้นมา retest BB Middle Band แบบนี้นะครับแล้วก็อาจจะกลับลงมาเนาะอาจจะมาเส้น EMA 50 แถวแถว 3,075 อะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น way ของการลงนะ way ลงเนี่ยอาจจะดู ลำบากกว่าทางขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าทางขึ้นเนี่ยมันเป็นตามเทรนหลักนะครับเทรนหลักก็คือกรอบรายวันกรอบรายสัปดาห์กรอบรายเดือนเนาะเป็นขาขึ้นนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่ากรอบ 4H นะครับโมเมนตัมเขาลดลงนะครับลดลงก็คือพักตัวสะสมแรงนะครับพักตัวสะสมแรงภายใต้กรอบสามเหลี่ยม symmetric triangle นะครับยังเป็นไปได้ทั้ง2แบบนะครับขึ้นได้เบรกทะลุขึ้นไปข้างบนเราก็จะมี ตัว upper band นะครับของกรอบเวลา 4H อยู่ที่ระดับราคาประมาณนะครับณตอนนี้31ตัวนี้นะ3166นะครับ ก็ ลุ้นนะครับว่าให้มัน breakout ทางด้านบนนะครับ ตอนนี้แนวต้านที่กดราคาเราก็แนวเนี้ยนะครับ ประมาณสัก 3135 โดยประมาณนะครับ 3135 ก็แนวต้านที่บอกเมื่อเช้าเนาะ 3135 ประมาณนี้ราคายังคงไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านไปได้นะครับ ไปดูนะครับในกรอบเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงมีอะไรให้เราพิจารณานะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราตัด component ที่ ไม่ค่อยเกี่ยวออกไปก่อนนะช่วงนี้นะครับ ลบไปแล้วกันมันยังห่างไกลนะครับ ราคาทะลุมาได้หลายแนว เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้ผมอยู่ แนวไหนเนี่ย เอานี้ใส่เส้น ใส่สีมาก่อนนะครับ ผมเป็นคนมีศักดิ์ศรีนะครับ ศักดิ์ศรีเนี่ยโอเคเนี่ยได้ศักดิ์ศรีกลับมาแล้ว ชัวร์นะครับ กรอบ 1H เราก็จะมี กรอบประมาณนี้เมื่อวานนะ มองว่าถ้าราคารับอยู่แถวประมาณ 3,025 ได้ น่าจะยืดไปแถวประมาณ 3156 ไม่ไปนะครับ ไม่ไปก็โอเค มาพิจารณากันใหม่ว่า ตอนนี้โครงสร้างเนี่ยเขาน่าจะประมาณไหนนะครับ จุดนี้ลบนะ จุดที่ชัดเจนที่สุดตอนนี้ก็คือแนวอยู่ประมาณ 3,100 นะครับ ตรงนี้เคลียร์นะว่าเป็นแนวรับ เพราะว่าราคาเนี่ยมา test ช่วงแรกก็คือแท่งนี้เป็นแท่งของ เมื่อวันจันทร์นะครับ ช่วง2 ทุ่มเมื่อวันจันทร์นะครับ แล้วก็เมื่อวานนะเมื่อวานลงมาตอนไหนนะ5 ทุ่มนะครับ5 ทุ่มของวันอังคารนะครับ ลงมา test 3,100 นะครับ แล้วก็ดันราคาขึ้นไปได้ ทางด้านบนนะครับกรอบ 1H ก็เห็นนะครับเขาเรียกว่า obvious ชัดเจนเลยตรงนี้นะครับ 3,135 โดยประมาณนะครับ ช่วงนี้เนี่ยราคาตอนแรกเลยเนาะช่วงที่ ตอนนั้นคือแท่งกี่โมงนะ3 ทุ่มของวันอังคารเนาะ3 ทุ่มเมื่อวาน3 ทุ่มใช่ไหมโอ้3 ทุ่มนะครับ มีการ drop ลงมาแล้วก็สร้างโซนนะครับ แล้วก็พอเมื่อเช้านี้นะครับ ขึ้นไปทดสอบ ตัว supply zone ตรงนั้นนะของกรอบเวลา 1H เคลื่อนที่ไม่ผ่านก็กลับลงมานะครับ ขึ้นมา test อีกเมื่อตอนนี้นะครับ ราคากำลัง ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็มีการขึ้นมา test อีกก็ยังไม่ผ่านเนาะแต่ว่าโดยโครงสร้างโดยรวมเนาะเราดูก่อนนะว่ามันประมาณไหน แถวแถวนี้คืออะไรไอแถวเส้นแดงนี้ก็คือแถว BB Middle Band ของเรานะ แถวแถวนี้ ขอย้อนไปกรอบเวลา 4H ละกันนะ ให้มันเห็นว่าในกรอบเวลา 1H เขายังเป็นตัวที่เป็นแนวรับนะครับของตัว กรอบเวลา 4H อยู่นะครับ นะครับ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้นะเป็นตัวพยุงราคา 3112 โดยประมาณทางโครงสร้างล่ะ ลักษณะเนี่ยเราก็จะมีนะครับ low ที่ยกสูงขึ้นอยู่นะครับ มาตรงนี้ low มาตรงนี้แถวนี้มี equal low นะครับ EQL แล้วก็ล่าสุดมีการยก low ไปนะครับ ตอนเที่ยงนะครับ แล้วก็ตอนบ่ายสองก็มีการยก low นะครับนี่นะครับ low เนี่ยมีการยกสูงขึ้นนะครับ แต่ว่า high นะครับเรามี EQH นะครับ equivalent high อยู่แถวแถวประมาณ 3135 นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าจีว่าจังไดนะครับ เจ้าจะว่ายังไงถ้าทรงนี้นะครับ ผมก็คงต้องเดาเนาะว่านะครับ หรือว่าไม่ใช่เดาแล้วกันเรียกว่าเป็น bias แล้วกันนะว่า ผมก็จะมี bias ในทิศทางของขาขึ้นนะ ว่าสามเหลี่ยมเนี้ย มีโอกาสที่จะเกิดการ break out 3135 ขึ้นไปได้นะครับแนวต้านถัดไปจาก 3135 ก็จะเป็นตัว all time high นั่นแหละนะครับ 3150 แล้วครับ แล้วก็ลุ้นไปเนาะว่าเลเวลที่กรอบ 4H ที่มันจะอาจจะไปถึงก็คือ 3166 นะครับ แล้วก็กรอบที่สูงกว่านั้นก็อาจจะเป็น 3,200 นะครับ ยังอยู่นะครับ ยังอยู่นะครับ ยังไม่ได้แปรเปลี่ยนหรือว่ามุมมองแต่อย่างใดนะครับ มันอาจจะบางทีมันอาจจะเล่นตัวนิดนึงก็ได้เนาะ บางทีเนี่ยเล่นตัวเพื่อให้เราเรียกร้องความสนใจจากเรานะ พอมัน เล่นตัวอย่างพอใจแล้วนะครับ ได้ liquidate นะครับ order buy order sell นะครับ ได้อย่างใจแล้วเขาอาจจะค่อยเลือกทางนะครับ ยังไงเราก็ติดตามไปนะครับ ราคาเนี่ยมันไม่ไปไหนหรอกนะครับ สิ่งสำคัญสุดนะครับ คือการบริหารความเสี่ยงนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ วันนี้อาจจะมาสั้นๆนิดหนึ่งนะครับ มาอัปเดตตัวพฤติกรรมราคาตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามนะครับ พฤติกรรมราคาต่อไป แล้วก็พรุ่งนี้เช้านะครับ ผมมาอัปเดตให้กันต่อนะครับ ในคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำสนับสนุนโดยโบรกเกอร์ IUX เช่นเดิมนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ เทรดด้วยต้นทุนต่ำนะครับ spread เริ่มต้น 0.0 pip นะครับ เทรดโดยไร้ค่า swap ไปกับ IUX นะครับ ลงทุนได้อย่างในชั้นเพียงคลิกเดียวนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน IUX มาใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เทรดซื้อฝากถอนติดตามสินทรัพย์ที่เราสนใจนะครับ บริหารจัดการพอร์ตการลงทุนนะครับ ได้จาก Google Play แล้วก็ App Store นะครับ เปิดประสบการณ์การเทรดที่ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ Zero Swap Free นะครับ ควบคุมการเทรดของเราได้ด้วย Zero Stop Level นะครับ สามารถตั้ง Stop Loss นะครับ แล้วก็จุด Take Profit ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็พบใหม่กับ Trader Trade Trader Talk ในครั้งถัดไปนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ที่เป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ